วันอาทิตย์ไม่หยุดใช่ไหมป้า
ไม่เคยหยุดนะถ้าไม่จำเป็น
อ๋อก็คือขายทุกวันใช่ไหมคะ
ขายทุกวันไม่จำเป็นไม่ไปธุระโรงพยาบาลหรือว่าอะไรนะไม่เคยหยุด ป้าไม่ค่อยชอบหยุดหรอกตกลูกค้าไม่มีอะไรกิน วันนี้บหวานเที่ยวนี่บหวานหน่อย ขายทุกวันขายทุกวัน เอาไปลงเหรอไปให้ใครดู
ค่ะไปเล่น ลง YouTube บ้างลง TikTok บ้าง
จริงเหรอ
ค่ะ
แล้วป้าจะอยากเห็นบ้างจะได้ไหมนะ
ได้สิป้าก็เอาโทรศัพท์ป้ามาติดตามช่องหนูไว้นะ
ช่องอะไรอ่ะแกน
กิฟฟี่รีวิวของกินเมืองแพร่ค่ะ
อะไรนะจำที่พี่เขาบอก
กิฟฟี่รีวิวของกินเมืองแพร่ค่ะ
ให้ป้ากดเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ
นี่นะ ของหนูนะ
กดติดตามให้ด้วยนะ
เดี๋ยวกดให้
ค่ะ
นะได้ยัง